บางทีเออนะ พอตรงนี้มันจะเงินเนี่ยระหว่างการเคลื่อนไหวผ่านประเทศไทยตรงนี้อย่างเดียว เงินจะตกค้างอยู่ในประเทศไทยเยอะมาก ใช่ไหมเป็นไปไม่ได้คุณเคลื่อนไหวฟรีๆ
ไม่มีไม่ผ่านก็ธรรมดา
ใช่ไหม ระหว่างเคลื่อนไหวมันมีค่าใช้จ่ายไง
เนี่ย แน่นอนก็อย่างเราไปลาวก็ต้องให้พักเราจะไปเวียดนามก็ต้องให้พักที่ลาวหนึ่งคืนก่อน
อ่ะ ใช่ พักกินอยู่
เออเออตอนหนึ่งคืนเพราะแค่คืนเดียว
นะ มีแรงงานมีอะไรต่างๆที่จะต้องใช้กัน
อืม ได้ทำงาน
อ่าคือคักมาก
มีคนกวาดถนนล้างถ้วยจานซักผ้า
อ่า ทีนี้เราขยายย่อยลงมาอีกเล็กๆหน่อยมาถึงเฉพาะตรงนี้แล้วเนี่ยนะ
อืม อืม
มึงดูสิเขมร
อืม
อยากจะไปเที่ยวพุกาม
อืม
มึงต้องผ่านประเทศไทยใช่ไหม
ผ่าน
ใช่ไหม เวียดนาม อยากจะไปเที่ยวพุกาม
อืม
หรือไปหงสาวดี
อืมหรือไปอินเดียก็ได้
ก็ต้องผ่านประเทศไทย
อืม
ข้ามไปเนาะ
อืม
พม่า
อืม
พม่ายักไข่เข้าอินเดีย
อืม
มึงก็ต้องผ่านประเทศไทย
อืม
ใช่ไหม
อืม
มาเลเซียอยากไปเที่ยวคุนหมิง
อืม
ไปเที่ยวฉงชิง
อืม
ใช่ไหมไปเที่ยวอะไรแถวนี้เนี่ย หรือว่าจะไปเที่ยวอ่าอะไรนะ
สิบสองปันนา
อ่าสิบสองปันนาว่าแล้วแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะสวรรค์บนดินน่ะ
หรือไป เออ
อ่าจิ๋วใจโก
เออจิ๋วใจโกจิ๋วใจโก
มึงก็ผ่านทางนี้
อืม
ถ้ามึงอยากขึ้นเครื่องบินมึงต้องการเห็น
อืม
ทิวทัศน์เห็นอารยธรรมตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย
เออ ขึ้นเครื่องบินไปเห็นเออ
มึงก็ต้องขับรถยนต์ หรือนั่งรถไฟไป
ใช่ถึงจะเห็น
ใช่ไหม อ่ะ ความนิยมตรงนี้มันจะเกิดขึ้นในเมื่อการผ่านแดนแล้วก็การคมนาคมที่มันสมบูรณ์แบบ
อืม สะดวก ความสะดวกความปลอดภัยมีเยอะ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องการเดินทาง
อืม
ในลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมึงจะไปพม่ามึงออกไปเลย
อืม
มึงต้องผ่านไง
อืม
มึงจะไปประเทศจีนตอนแรกมึงก็ไปผ่านผ่านลาวนิดหน่อย
ได้เลย อืมอืม
มึงก็ไปเลยนะ มึงจะไปเวียดนามมึงก็ผ่านลาวนิดหน่อยก็ข้ามถึงเลย
อืม อืม
จากชายแดน
คือไม่เสียเวลาเยอะนะพูดง่าย
จากชายแดนที่มุกดาหารไปก็อย่างมากก็ไม่เกินสามร้อยกิโล
เออ อืม
ใช่ไหม
อืม
จาก จากช่องเม็ก
อืม
ผ่านไปผ่านปากเซเนาะ
เออเข้าเลยเข้าเวียดนามเลยเออ
สวรรณเขตเข้าอัตตปือเข้าคอนตัน
เออ อืม
ก็ไม่กี่ร้อยกิโล
อืม
ใช่
ร้อยกว่าโล
อ๋อไม่ไม่ไม่เกิน
ไม่ได้เกินหมด
น่าจะประมาณสักสามร้อยขึ้น
แล้วสวรรณเขตเออไป
ช่องช่องนี้เส้นทางหมายเลขเก้านี่น่าจะ
ต้องมุกดาหารเหรอมุกดาหารเหรอ
น่าจะไม่เกินสามสองร้อยกว่ากิโลเข้าเวียดนามแล้ว
อ๋อร้อยกว่ากิโล
อืม รายละเอียดเราสามารถจับจาก
อืม
เส้นทางจาก Google Earth ได้ เดี๋ยวนี้เราเราไม่ยาก
<laughs>
ฉะนั้นเนี่ยเตรียมมึงก็ลองดูอ่ะมึงจะทำทัวร์
อืม อืม
ใช่ไหม มึงจะทำโลจิสติก
อืม
ขนส่ง
ใช่
มึงจะทำอาหารทำขนมปังขายก็ได้เพียว เพราะว่า ไอ้พวกฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายอ่ะ
อืม
คนมันผ่านไปผ่านมาไง
ก็โอเค
อ่า แล้วคนไทยก็อย่างพวกพวกเราเนี่ยบางทีเราอยากไปเที่ยวพวกเราขับแม่งไปเลย
อืม
เราอยากขึ้นไปทางนี้เราขับไปเลย สิ่งที่จะต้องติดตัวไปด้วยก็คือพวกฟาสต์ฟู้ดต่างๆไงใช่ไหม
สะดวก
อ่า เครื่องดื่มน้ำ
อืม
ซื้ออะไรต่างๆใช่ไหม
ทุกอย่าง
มันจะเต็มไปหมดเลย
อืม
แต่ถ้าเราเตรียมตัวกันตรงนี้นะปีนะ
อืม อืม
สอง ห้า ห้าแปดนะ
อืม
เป็นปีที่เปิด
เต็มที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ A
อืม A บวก
E C
A C
อีกอีกสองปีแกหนอนี่เท่าไหร่นะถึงแล้วนะ ถ้าใครจับทิศจับทางมาได้แม่งมันมหาเศรษฐีใหม่จะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะเลย นะ อย่างที่พวกของบริษัทเมอริตที่ ที่กรุงเทพที่มันโทรมาคุยกับกูเนี่ย
อืม
นะ กูว่ามึง มึงนะ จับทิศจับทางคิดให้ดีเพราะมึงอยู่ตรงศูนย์กลางกรุงเทพใช่ไหม
อืม
มึงจับธุรกิจดีๆมึงอาจจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน
อืม
พันล้านก็ได้หมื่นล้านก็ได้เพราะ
อืมมีแต่พันล้านเลย
เพราะอะไรเพราะว่า
นะ
มึงยังอายุยังน้อยไง
ใช่
สี่ช่วงสี่สิบ
โอ้
ต้นๆใช่ไหม
ยังมีเวลาสบาย
เออ ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นเนี่ยสองปีแค่นั้นเอง
อืม
ความตื่นตัวของคนไทยยังน้อยมาก
น้อยน้อย
กับเรื่องพวกนี้บางคนยังไม่รู้เลย
อ่า ไม่ได้สนใจ
อืมไม่ได้สนใจเลยไง
ไม่ได้สนใจ
จังหวะช่องว่างตรงนี้แหละถ้าใครมองเห็นก่อนแล้วจับได้เลย
ใครเสียบก่อนได้ก่อน
ใช่เพียว ไม่ต้องจะมีทุนน้อยก็ทำตามน้อย
อืมทำตามศักยภาพ
แต่มันจะเติบโตเร็วไงเช่นสมมติว่ามึงทำ
เออ
เอ่อโรงงาน
มันมันจะแตกตัวเหมือนอ่าอามีบา
เอ่อโรงงานทำพวกขนมปังที่มันมีเป็นแบบ กินเป็นแบบฟาสต์ฟู้ดอะไรได้เนาะ อย่างเงี้ยสมมุตินะ
อืม
มึงทำดีๆจับดีๆเนี่ยแม้ว่าตอนนี้มันจะมีพวกฟาร์มเฮาส์อะไรมันคุมอยู่ก็ตามที แต่มันก็ยังน้อยอ่ะ
อืม
มีฟาร์มเฮาส์แล้วมีอะไรอีกนะ
เพราะหลายเจ้าอยู่หลายเจ้า
ไม่พูดถึงยักษ์ใหญ่ไง
ยักษ์ใหญ่อ๋อ
เออใช่ไหม มึงแม้แต่ว่ามึงจะเริ่มต้นนะเพียวนะแค่ทำขายในจังหวัด
อืม
สองจังหวัดก็พอ แต่พอมึงเกิดชำนาญแล้วมันจะขายดีมากอย่างเช่น คนที่อยากจะไปเที่ยว ปราสาทนครวัดนะ
อืม
เป็นการจาริกแสวงบุญของคนที่เป็นชาวพุทธ
อืม
ที่เขามีไอ้ฝรั่งเศสที่มันเคยมานะ มันบอกว่ามันเขียนคำคมมันหนึ่งจนเป็นที่ในวงการพวกที่ศึกษาประวัติศาสตร์นครวัดอ่ะ
คือฮาเลย เออ
เขาบอกว่าอะไรนะ See Angkor and die
อืมต้อง
ได้เห็น
ชีวิตหนึ่ง
ได้เห็น
อืม
กูเข้าใจว่ามันอาจจะแปลนะว่า
อืม
ได้เห็น
ได้ชีวิตหนึ่ง
ได้เห็นนครวัดนี่
อืม
ก่อนตายเนี่ย
อืม
สบายใจ
อืม
ใช่ไหม
เพราะมันอลังการมากอะ
เออ ฉะนั้นคนแถบนี้เนี่ยทั้งหมดมึงทั้งแต่ในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยทั้งพม่าทั้งอะไรต่างๆหรือว่า
อืม
พวกไอ้สิบสองปันนาเนี่ย
อืม
พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นชาวพุทธเกือบทั้งหมดอะเขตนี้
ใช่
ก็อยากจะเข้าไปจาริกแสวงบุญที่นี่ใช่ไหม
มา อ่า ใช่
ไปเห็นนครวัดไปเห็นอะไร ฉะนั้นช่องทางที่จะผ่านเข้านครวัดเนี่ย
อืม
ทางรถยนต์มันจะมาผ่านสุรินทร์เยอะมาก
อืม
มึงทำขนมปังเนี่ยแม้ว่ามึงขายทำแค่ขายในจังหวัดสุรินทร์นะ
อ่า
มันก็จะเยอะแยะแล้ว
อืม
ใช่ไหม จากตรงนั้นแล้วค่อยก๊อปปี้ออกไปขยายฐานไปเรื่อยฐานไปเรื่อย
ค่อยว่าไป
อ่าใช่แต่แต่ว่าคนทำก็จะต้องต้องเรียนรู้ระบบในการที่จะทำออกไปซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ ง่ายขึ้นเยอะเลยเช่น สมมติเรา เรา ไปเปิดสาขาเนาะ
เปิดแฟรนไชส์
ไม่ไม่
หรือขยายสาขาเออเอาเอง
เปิดของเราขยายสาขาเราเองหรือจะเปิดแฟรนไชส์ก็ได้
เออ
นะ เปิดแฟรนไชส์ก็ได้ ถ้ากรณีของเราเองเนี่ย
อืม
เราสามารถติดกล้องวงจรปิดที่นี่
เออเข้าใจอันนั้นไม่ต้องบอกผมรู้ดี
อ่า แล้วก็ยิงขึ้นเว็บ
เออ
นั่งบัญชาการอยู่ที่
อืมออฟฟิศ
ที่นี่หรือมึงจะย้ายไปอยู่ที่โคราชหรือจะย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพก็ได้
ที่ไหน กำลังเดินทางก็ยังได้
อ่า มึงจะเห็นหมดหรือว่ามึงจะติด ทุกอันเลยใช่ไหม
อืมอืม
วันนี้มึงไปดู ที่สาขาแม่สอด
อืม
มึงก็สามารถดูสาขาที่สุรินทร์
อืม
สาขาที่
คนคนเดินทางไปสามารถดูได้ทุกที่
ที่กาฬสินธุ์ หมายถึงถึงเราเป็นเจ้าของไง
เจ้าตัวอืม
เราสามารถดูได้หมดตรวจสอบ
ตรวจสอบบัญชีได้อีก
บัญชี เงินเข้าแล้วอย่างนี้มันก็จะ
เออ
จากแบงก์มันจะยิงเข้ามือถือมึงเลย
ยิง อืม
ใช่
อืม
เห็นหมดทุกอย่าง แล้วเนี่ย มันอยู่ที่ว่า
อืม
ใครกล้าแค่ไหน
ใช่
กล้าแค่ไหนที่จะลงมาทำตรงนี้เรื่องเงิน แต่กูกล้าพูดได้เลยว่าแม่ง กำลังซื้อจะเยอะขึ้นมาทุกวันนี้เกินกว่าสิบเท่า คนผ่านไปผ่านมามึงเงินมึงตกหล่นในประเทศไทยได้ไง
เออแน่นอน
ใช่ป่ะ
มันธรรมดาอยู่แล้ว
ฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของตอนนี้มาดูแล้ว ในเรื่องของการเมืองในประเทศ
อืม
กูถามว่า มันจะเกิดสถานการณ์เหมือนกับ
พฤษภาธมิฬ
ปีสี่ห้า มาถึงปัจจุบันไหม เอามาถึงปีที่แล้วไหม ที่มีประเทศแตกแยกออกเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดง
อืม
ถล่มกันเละเทะหมด ว่ามันจะเกิดขึ้นต่อไปอีกไหมไม่จบสิ้นไหม
ยากมันก็จะต้องจบโดยปริยาย
อ่า ด้วยอะไร
อ่าด้วยความเบื่อหน่าย
ใช่ พอเข้า
เพราะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
อ่า อันที่หนึ่งเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยกุมเอกภาพ
อืม
ทั้งหมดในรัฐสภา
อืม
นะ มึงงอแงมายังไงมึงก็ล้มเขาไม่ได้
ใช่
มึงสังเกตนะเดียวนะ
อืม
รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย
อืม
โครงสร้างการบริหารของเขานะ
อืม
การ บริหารงานเขาตอนนี้ เขาเป็นเสื้อเหลืองนะ
แน่น อ่า แต่แน่น
เขาเดินตามนโยบายเสื้อเหลืองนะไม่ใช่เสื้อแดงนะ
อืมอืม
ฉะนั้นฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยนะ
อืมอืม
เอาใส่เสื้อเหลืองนี่
อืม
มึงไปโจมตีอะไรเขาไม่ได้
ใช่ก็ฟังดูทุกวันไม่มีเลย
อ่ะเพราะอะไรเพราะกูเดินนโยบายเสื้อแดงไง
อืม
เอาเสื้อเหลืองไง
เรื่องเรื่องเสื้อเหลืองตามที่มึงพูดเลย
อ่ะพวกเสื้อแดงมึงจะเอาอะไรกูไม่เอา
เออ
แล้วมึงจะโจมตีอะไรเรื่องเดียวกันอ่ะพวกกันอ่ะ
อืมอืม
ใช่นี่เป็นยุทธศาสตร์ของเขาในการที่ ที่จะรักษาอำนาจของเขาไว้
เอา อืม
นานที่สุดจนไปเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาเซียน วันนั้นเมื่อเขาได้เปิดเปิด เอ ซี แล้วเนี่ยนะ เขตตลาดร่วมแล้วเนี่ย
อืม
ความหมายความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศอีก
มันต้องหายไปเลย
จะถูกละหายไปเลย
หายไปเลยมันจะไม่คิดแล้วตอนนี้
ไม่มึงจะไปเล่นอะไรเดียว
มีแต่ จุดจุดมุ่งหมายเลยว่า
คนวิ่งไปวิ่งมาตลอดแล้วมึง
อืมอืม
การเคลื่อนไหว
อืม
แบบอย่างพวก
ถามว่าจะทำเพื่ออะไรเลยถามว่าคนจะทำอะไร
อ่า มึงจะทำเพื่ออะไรคนไม่สนใจมึงเลยนะ
อืมอืม
จะไม่สนใจมึงเลยนะ
เออจะกลายเป็นคนบ้าแล้วนะ
อ่า
พูดคนเดียว
ทุกคนมุ่งจะไปทำมาหากินละ
ใช่
ขณะที่ เพื่อไทยมันกำลัง จะเอาเงินมาอีก
อืม
สองล้าน สองแสน
อืม
ล้าน
ล้านบาท
ล้านบาท นะ เอามา
อืม
ปรับโครงสร้างทั้งหมด
อืม
ในประเทศนะ
อืม
ตั้งแต่ระบบชลประทานระบบ
อืม
อ่าการสื่อสารระบบอะไรต่างๆนะ
อืม
ระบบคมนาคมทางบกทางอะไรทุกปรับหมดเลย
อืม อืม
เพื่อรองรับปีห้าแปด
แน่นอนมันต้องเตรียมพร้อมล่วงหน้าอยู่แล้ว
อ่า เมืองท่าทวาย
อืม
ท่าเรือจะแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฟสแรก
อืม
ดานังมีอยู่แล้วปรับโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว
ว่าก็ไม่ทำ
นะเป็นอดีตฐานทัพอเมริกา
พร้อมอยู่แล้วเออฐานทัพเรือเก่า
นะ สิ่งเหล่านี้จะไปบีบกดให้การเมืองความขัดแย้งระหว่างเสื้อเหลืองเสื้อแดงหายไป
อืม
บนภายใต้การ control ของ รัฐบาลเพื่อไทย
อืม
ฉะนั้นรัฐบาลเพื่อไทยมันบริหารมันฉลาดมากมันถือนโยบายแม่งกูทำตอนนี้กูทำกูเป็นเสื้อเหลืองนะ
อืม
นโยบายเป็นเสื้อเหลืองแล้วมึงก็โจมตีกูไม่ได้
อืม
ซื้อเวลาไปปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดพอ
อืมฟรีฟรี
อ่า
เสียป้าบอสุ
แล้วตอนนั้นถึงตอนนั้นมันเกิดพลวัตในการเคลื่อนไหวทั้งหมดแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันก็ทำตามใจมัน
อืม
ใช่ไหม ซึ่งในวิธีคิดของกูกูเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์เราจะผลักดันประเทศให้เป็น ขึ้นระดับโลกนะเดี๋ยว
อืม
เศรษฐกิจนะ
อืม
จะเป็นญี่ปุ่นจะเป็นเกาหลี อย่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อะไรนี่ สิงคโปร์เนี่ยไปหมดสมัยปักจุงฮีมึงจำได้ไหม
อืม
ส่งคนมาศึกษาเรื่องของการเกษตรในประเทศไทย
อืม
ใช่ไหม
อืม
ปัจจุบันนี่เกาหลีเหนือไอ้เกาหลีใต้มันไปถึงไหนแล้ว
สบาย
ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว สิงคโปร์เนี่ย
อืม
สมัยปีสองพันห้าร้อยหรือสองพันห้าร้อยห้า เนี่ย
อืม
สิงคโปร์ แยกออกมาจากมาเลเซีย
อืม
พันเอกถนัดคอมันรัฐมนตรีต่างประเทศไทยในสมัยนั้นนะ
อ่าอ่า
เป็นคนไปเจรจานะไม่ให้มันเกิดเรื่องเกิดราวให้มันแยกกันไปโดยโดย
เออเลยสันติ
สันติ
อืม
นะ จนได้รับว่าเป็นฉายาว่านกแก้วสาริกานะ
อืม
ปัจจุบันนี่ อิทธิพลทางเศรษฐกิจการเมืองของสิงคโปร์นี่มีเหนือกว่า ประเทศไทย มีเหนือประเทศไทย
อืม
สิงคโปร์แม่งประเทศแม่งมีคนไม่กี่มีกี่คนมันสามารถเรียกคนไทยว่าเสี่ยมตือ
<laughs> เออ
ใช่ไหม
อืม
เสี่ยมตือก็คือว่าแม่ง
ในกระจอกหมูชิบหายเลย
ก็คืออะไร ไอหมูสยามไง
เออ
ใช่ไหม ลองคิดดูอะ
Raise our flag high, sky high, and rest the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace our goal from the very start, and for prosperity to run. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share the way of ASEAN.